เสร็จแล้วนะคะ น้องหมาน้องแมวมาอาบน้ำตัดขนนะ อันนี้ตัดเป็นทรงเท็ดดี้น่ารักน่ารักกลมๆอย่างนี้เลยนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบนะ
เอานิ่งหน่อยลูก นิ่งก่อน
<laughs> เดินไปเดินมา
เออ นิ่งหน่อย
โอเค กลับบ้านได้
พี่ช่างกำลังสางขนให้กับน้องปอมนะครับจะเห็นได้ว่าขนที่เป็นสังกะตัง เต็มตัวเลยเต็มโต๊ะเลยนะครับ อันนี้ที่ออกมาจากตัวน้องนะ
มีรอบสอง
อันนี้รอบสองแล้วนะ รอบแรกนี่อยู่ในถังนะครับ อันนี้เราสางขนออกให้เพื่อที่จะตัดเข้าทรงนะครับ เป็นทรงหมีเท็ดดี้แบบนี้นะครับ ทรงกลมๆ จะเป็นจะต้องสางขนเอาขนที่ตายแล้วออกจากตัวน้องครับ ถึงจะอาบน้ำได้สะอาดนะ แล้วก็ถึงจะลดการสะสมความอับชื้นนะครับ ที่เกิดที่ขนสังกะตังนะครับ จะทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็เป็นผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องได้นะครับ ช่างก็จะสางขนออกให้หมดเลยนะ ขนสังกะตังยังเป็นแหล่งหลบซ่อนของเห็บหมัด แล้วก็เป็นแหล่งสะสมความร้อนนะครับทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อนๆนะ
ไม่เอาไม่เที่ยว
อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ
เสร็จ
เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าพี่ช่างสางขนให้เสร็จแล้วเป็นยังไงครับ ใกล้เสร็จแล้วลูก อาบน้ำสางขน เอาขนสังกะตังออกจากตัวน้องแล้วนะครับ แล้วก็ตัดขนขึ้นทรงด้วยกรรไกร ตัดขนเข้าทรงนะครับ เป็นทรงหมีเท็ดดี้ทรงกลมๆแบบนี้นะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะ มีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
เสร็จแล้วนะคะ น้องหมาน้องแมวมาอาบน้ำตัดขนนะ อันนี้ตัดเป็นทรงเท็ดดี้น่ารักน่ารักกลมๆอย่างนี้เลยนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะ ไม่ใช้ยาซึม ไม่วางยาสลบนะ
เอานิ่งหน่อยลูก นิ่งก่อน
<laughs> เดินไปเดินมา
เออ นิ่งหน่อย
โอเค กลับบ้านได้